อามาค่ะครับการมาร่วมงานเปิดตัวของ line up iQIYI วันนี้เป็นไงบ้าง
เออดีใจครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกับ iQIYI ครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผมมีคู่จริงๆเรื่องแรกด้วย ก็เลยดีดีใจครับที่อยู่ในอ่าแพลตฟอร์มของ iQIYI ครับเพราะว่าผมก็ผมก็เป็นอ่า ใช้คำว่าลูกค้าไหมใช้คำว่าแฟนคลับแล้วกันแฟนคลับ iQIYI อยู่แล้วเสพพวกคอนเทนต์ของ iQIYI อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ได้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างมาสำหรับ
เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเอ่อ romantic therapy เนาะ
อ่า
แล้วตอนนี้อยู่ใน process ที่อ่าอ่าน read through จบแล้ว
อ่าฮะ
น่าจะเปิดกล้องใกล้ๆนี้แล้วแหละ แล้วเหลือเวิร์กช็อปอีกสองครั้งแล้ว เพราะได้ผมเวิร์กช็อปไปประมาณ ห้าหกครั้งได้แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คงพร้อมเต็มที่แล้ว แล้วก็รอเปิดกล้องอย่างเดียวเลยครับ
อย่างระดับของมาร์คภาคินมีความยากอยู่ไหมครับ
ตัวนี้เหรอ
เออ
ยาก
จริงเหรอไม่ไม่เชื่อ
เพราะมันง่ายมันเลยยาก งงไหม
อ้าวจริงเหรอเออ
ซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าตัวละครแบบเนี้ยที่มันใกล้มากๆ ใกล้ตัวมากๆ แล้วไม่มีอะไรให้ผมได้เกาะเลยอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างจะธรรมดา มันง่ายแล้วมันธรรมดา แต่ทำยังไงให้ความธรรมดา มันพิเศษ มันเลยยากครับ
จริงจริงแสดงว่าต้องใช้เวลากับมันเยอะมากเลยสิเจ้าตัวมาร์กเองอ่ะ
ใช่เพราะว่า ด้วยด้วยด้วยที่ผมเล่นไปหลายเรื่อง แล้วทำยังไงให้ ไม่ไปทับกับความเป็นไนท์ไม่ไปทับกับตัวละครที่แบบเคยเล่นมาแล้ว หรือไม่ให้ทับในความเป็นมาร์คด้วย คือจะไม่เอาตัวเองลงไปเล่นแต่จะเป็นตัวละครเจเป็นหมอเจในเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันใกล้ตัวเรามากๆ ความใกล้มากๆ เรากลัวจะเป็นมาร์คมากกว่าเป็นหมอเจ ครับ
กดดันไหมมา
กดดันไหมเหรอถ้าตัวผมเองนะ ผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ แต่เวลาแบบเจอผู้คน เริ่มแล้ว เฮ้ย พี่ว่าเรื่องนี้มาแน่
เออใช่
พี่พี่ว่าเราทำได้แน่นอน พี่คาดพี่คาดหวังนะ ยังไงก็ออกมาดีสนุกแน่นอนดู teaser ชอบมาก สิ่งเหล่านี้แหละผมว่าทำให้ผมเริ่มกดดันแล้ว แต่ก็พยายามวางใจไว้แล้วครับว่า เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดคาดหวังไม่ได้ เรื่องกระแสการตอบรับทุกอย่างอะไรเงี้ย หน้าที่ของเราก็คือแสดงให้ดีที่สุดเหมือนเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
กดดันบนความคาดหวังของคนอื่นไม่ได้กดดันเรื่องการทำงาน
ไม่ไม่ไม่กดดันในความคาดหวังของตัวเอง เพราะว่าผมรู้ว่าสุดท้ายทำดีที่สุดแล้วอ่ะมันจะออกลบหรือบวกหรือเท่าเดิม
อ่า
ก็ทำดีที่สุดในณวันนั้นแล้วสำหรับตัวผม ทุกๆเรื่องที่ผ่านมาด้วยครับ
อย่างอย่างอย่างคู่ของเราสำหรับเรื่องนี้
โอมใช่ไหมครับ
ยังไงอ้าว
หมายถึงยังไงฮะ
พูดกันยังไงถึงเรื่องของการ
โอ้ยผมคุยกับน้องเลยว่ามันเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย ผมค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่า คนจะเห็นเราครั้งแรก ถ้าเราทำมันแล้วได้ดี เราจะได้ไปต่อ แต่ถ้าคนมาดูแล้วแบบ เอ้ยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตั้งใจทำงานเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ย คนดูเขาดูรู้อ่ะ ก็ครั้งที่สองเขาอาจจะไม่ไม่ให้โอกาสเราแล้วก็ได้ ฉะนั้นโอกาสมันมีครั้งเดียว ฉะนั้นทำครั้งแรกให้ดีที่สุด แล้วผมว่าค่อนข้างมั่นใจในตัวโอมนะ ด้วยความผมว่าโอมมีความ fresh อยู่คือผมมาแสดงหลายเรื่องแต่โอมอะสำหรับตัวโอมมันยังเพิ่งเริ่ม
อ่าฮะ
และความ fresh ของตอนนี้แหละที่จะใช้ในซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ
แต่ตัวมาร์กเองเวลาเล่นซีรีส์แต่ละเรื่องก็คือมันก็เปลี่ยนไปตลอดเลยนะมันไม่
ก็จะเปลี่ยนไปตลอดจะไม่ค่อยผมคัดบทด้วยแหละคัด character เพื่อที่จะไม่ให้เหมือนกับที่ผ่านมาไม่งั้นคนก็จะคล้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับ
อ่า
มันต้องดูว่าบทมีอะไรให้เราลงไปเล่นมากน้อยแค่ไหนครับ
แต่ตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่
High School Frenemy โอ้ยอันนี้
โอ้มันคือกลายเป็นกลายเป็นว่าทุกคนชื่นชมเรามากมาร์ค
โอ้ยอันนี้ขอบคุณมากไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะที่ที่คนชื่นชมเพราะว่า คนชื่นชมทั้งหมดรวมถึงผู้กำกับคนเบื้องหลังแล้วก็ทุกๆตัวละคร แล้วผมจะบอกว่าเออ ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับหายเหนื่อยนักแสดงผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เรา ค่อนข้างไม่ได้คาดหวังเยอะมาก ด้วยมันเป็น romance ผมเคยพูดไปแล้วแล้วก็เอ่อ ถ้าพูดตามตรงคือเรา จี เอ็ม ที วี เนาะฐานของเราคือ เอ่อสาววายแล้วก็เอ่อแฟนคลับเราจะเป็นสาววายเยอะแต่ว่าเรื่องนี้พอมันไม่ใช่สาววายเรา ก็เลยไม่ได้คาดหวังมากแต่ณวันนี้มันทำงานเกินที่เราจะหวัง เราหายเหนื่อยมากๆเพราะเรื่องนี้ผมบอกแล้วผม โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยแล้วตัวผม นานิสกายทุกตัวทุกตัวละครเหนื่อยมากพอได้ feedback อย่างเงี้ยตอนนี้ถึง อี พี หกแล้วอะไรเงี้ย เหลืออีกเกือบเกินครึ่งทางอ่ะ ตอนนี้ผมรอแค่ว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องยังไงไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะมีใครมาดูมากน้อยแค่ไหนแล้วตอนนี้ทุกคนสนใจแล้วจะดูว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องมากแค่ไหนตอนนี้
แต่หลายคนชื่นชมตัวเราตัวมาร์คมากจริงๆนะการ challenge บทบาทครั้งนี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันมาร์คมันเล่นได้ถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ต้องยกเครดิตให้พี่ฝนด้วยครับร่วมกับเพราะว่า เอ่อเป็นที่ปรึกษาที่ดีเลย ผมเอาไปขายเยอะมากว่าอย่างนี้ดีไหมมากไปน้อยไปพี่ฝนต้องการแบบไหนสิ่งที่ทำให้มาออกพอดีที่สุดที่ไม่ดูเป็นพยายามจะเล่นให้เป็นเด็กพิเศษอ่ะซึ่งมันยาก แต่พี่ฝนทำให้ผมกดผมลงมาพอดีได้อันนี้ต้องบอกว่าต้องให้เครดิตพี่ฝนจริงๆครับ
แต่
บวก
ตัวมาร์คเองก็แบบ
ครับ
เหมือนว่าหลายคนชื่นชมว่าความเป็นมาร์คเนี่ยมันทำให้เล่นบทนี้ได้ดี
อ๋อใช่ใช่ อ่าผมว่า ผมโตมาแบบนี้แล้วกันผมชอบเก็บ material จากทุกคนพี่พี่นักข่าวอะไรอย่างงี้ผมก็เก็บ บุคลิกของแต่ละอาชีพก็จะแตกต่างกันไปผมชอบมองชอบสังเกตคนอันนี้มันอาจจะเป็นผลพลอยได้ของเราตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำให้แบบว่าผลงานต่อไปที่เราเป็นไงจะเลือกบทเลือกอะไรกันยังไงแล้วทีเนี้ยว่าเรามาเล่นได้ถึงบทบาทแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดไงไม่ได้อย่าอย่าอย่าพยายามให้ผมเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ได้
เออ
ก็ผมก็เก็บคำชมไว้แหละแล้วก็ถ้าติผมก็จะฟังนะ ชมวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันก็มันเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวมันก็หายไปหมายถึงว่าเราเก็บไว้ดีใจได้แต่เราถ้าเหลิงไปเราก็คือจบเลยอะเราก็ดีใจแล้วเราก็โอเค อันนี้หายเหนื่อยไปเปาะดึงเขาชมเรื่องนี้จบเรื่องใหม่คือเรื่องใหม่ไม่ใช่เอาความเก่งเรื่องเก่า ไปกดคนเรื่องใหม่ไม่ใช่เราก็จบเรื่องเก่าโอเคเราดีใจแล้วก็จบแล้วก็ไปเรื่องใหม่แล้วก็เริ่มใหม่ ครับ
แต่ตัวละครตัวเรื่องในเรื่องนี้มาใช้เวลาใช้เวลานานไม่กว่าจะ grooming มันมาได้เป็นแบบนี้แบบเล่นได้ดีขนาดนี้
นานนะผมว่าผมใช้นานอยู่ประมาณเป็นเดือนน่ะ ส่วนมากออกกองอ่ะเวลาหา character เจอประมาณคิวคิวหนึ่งผมว่าเจอแล้ว
อ่า
ถ่ายทั้งวันอ่ะต้องเจอ character แล้วแต่อันนี้ผมถ่ายอยู่เกือบสี่ห้าคิวอ่ะกว่าจะเจอความพอดีของชัดเจนอ่ะ
อ่า
ซึ่งมีพี่ฝนนั่นแหละอย่างที่บอกพี่ฝนกับป้าตามป้าตามเป็น acting coach ที่จะคอยแบบชัดเจนจะไม่เป็นแบบนี้นะป้าว่าหรือพี่ฝนบอกว่าชัดเจนอันนี้เยอะไป
อ่า
ส่วนมากจะเป็นเยอะไป ผมจะเล่นให้เยอะไปก่อน
อ่า
แล้วไม่ให้พี่ฝนกดลงมาว่าต้องการความพอดีตรงไหน ครับ
ก็กลายเป็นชัดเจนที่ดีขนาด
ใช่ยกเครดิตให้ผู้กำกับกับป้าตามผู้ acting coach เลยจริงๆ
อ่ะ ฝากผลงานฝากซีรีส์ที่เหลืออยู่หลายอีกไม่กี่ตอนกี่ตอนแล้ว
ครับผมตอนนี้ High School Frenemy นะครับเดินทางมาถึง อี พี หก แล้วเหลืออีกสิบตอนก็ผมบอกเลยว่าเกิน เกินที่เราคาดหวังมากๆแล้วอยากให้ไปกันต่อนะทุกคนก็สำหรับใครที่มีเพื่อนก็ชักชวนเพื่อนมาดูได้นะครับ High School Frenemy ออกอากาศทาง จี เอ็ม ที วี ยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับผมครับขออนุญาตไม่พูดรับชมย้อนหลังแล้วกันเนาะครับแล้วก็ฝากเรื่อง แฟนทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับผม Sweet Tooth Good Dentist นะครับตอนนี้ผมร่วมงานที่ทาง iQIYI นะครับผมก็ฝากติดตามปีหน้าได้รับชมอย่างแน่นอนไม่ไม่ถึงไม่ถึงกลางไม่ถึงกลางปีก่อนกลางปีได้รับชมแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ